วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการกำหนดเขตเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลจากคำถามที่ว่าเขตเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลจะมีการกำหนดเขตเลือกตั้งอย่างไรนั้นในเรื่องนี้ขอตอบว่าการกำหนดเขตเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 และพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2562 ได้กำหนดไว้ว่า 1. เขตเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลให้ใช้เขตหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้งเว้นแต่หมู่บ้านใดมีราษฎรไม่ถึง 25 คนให้รวมหมู่บ้านนั้นกับหมู่บ้านที่มีพื้นที่ติดกันโดยนับจำนวนราษฎรณวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้งและ 2. เขตเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลให้ใช้เขตองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเขตเลือกตั้งแล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ